m-flow ที่ยังไม่ flow ใช้เทคโนโลยีแม่นยำแค่ไหน และที่บอกว่าเป็น เอ ไอ ฉลาดที่สุดในประเทศไทยเนี่ยแต่ถือเป็นระดับไหนในโลก ช่วงนี้ก็เป็นดราม่ากันสุดๆเลยนะคะสำหรับ m-flow มอเตอร์เวย์ไร้ไม้กั้นที่เขาบอกว่าเอ้ยถ้าขับเข้าไปเนี่ยจะต้องแบบ flow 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 ไม่ต้องไปหยุดกันหน้าด่าน แต่สุดท้ายพอใช้เข้าจริงๆเนี่ยก็มีคนบอกว่าไปติดกันอยู่หน้าด่านเยอะมาก แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดถึงดราม่านะคะทุกคน แล้วก็ไม่ได้มาบอกวิธีการสมัครการลงทะเบียนหรือการจ่ายตังค์ลองขับรถเข้าไปเนี่ยคลิปนี้เราไม่ทำแต่เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง ว่าตั้งแต่ที่เราขับรถเข้าไปเนี่ยการทำงานของเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ มันเป็นยังไงบ้าง และต่างประเทศเนี่ยเขามีกันหรือเปล่าจะไปหาคำตอบแล้วก็มาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ทางด่วนแบบที่ไม่มีคนมานั่งเก็บเงินตามตู้เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น free flow tolling หรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ multi lane free flow นะคะเป็นการใช้งานที่เก็บเงินทีหลังก็คือเราขับรถผ่านไปก่อนแล้วเขาจะมีกล้องมาจับว่าเอ้ยป้ายทะเบียนเราคืออะไร แล้วก็ค่อยเรียกเก็บเงินเราทีหลังค่ะ ซึ่งการขับไปก่อนแล้วค่อยเรียกเก็บเงินเนี่ยจริงๆต่างประเทศใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งพอมันเป็นเทคโนโลยีในการจับป้ายทะเบียนเนาะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวเราก็มีเทคโนโลยีแบบนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าขับรถเร็วทีไรเห็นจับชัดทุกทีเลยป้ายทะเบียนของเรา แล้วมันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมคะถ้าจะอธิบายความแตกต่างได้เนี่ยเราต้องไปดูกันก่อนว่าการทำงานของ Multi Lane Free Flow หรือที่บ้านเราเรียกกันว่า m-flow เนี่ยมันเป็นยังไงค่ะส่วนประกอบของ m-flow นะคะอันแรกเลยคือตัว LiDAR อันนี้เนี่ยเขาจะไว้จับว่ามีรถวิ่งเข้ามาพอรถวิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้ได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเข้ามาด้วยความเร็วที่เท่าไหร่ อันต่อมาค่ะก็คือ เอ วี ซี หรือว่า Automatic Vehicle Classification อุปกรณ์ตัวนี้นะคะก็จะช่วยจำแนกประเภทรถ เพราะว่าถ้ารถเล็กหรือเป็นรถบรรทุกเนี่ยราคามันก็จะไม่เท่ากันเนาะและตัวนี้ค่ะ เอ แอล พี อาร์ ที่เป็นพระเอกของระบบนี้เลยทุกคนมันคือ Automate License Plate Recognition เป็นระบบกล้องที่จะไว้ถ่ายทะเบียนของเราค่ะซึ่งความต่างกับกล้องแบบเดิมที่จะพูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือเรื่องของการเก็บเงินเนี่ยแหละค่ะ จากเดิมใช่ไหมคะ ถ้าเราขับรถด้วยความเร็วเยอะๆเนี่ยเรากล้องมันก็จะจับภาพป้ายทะเบียนของเราแบบที่เป็นภาพนิ่งเนาะแล้วก็จะส่งภาพนี้เนี่ยไปให้ที่กรมตำรวจนี้เนาะเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปเทียบค่ะ โดยที่ต้องมีคนเนี่ยนั่งอยู่เพื่อจะดูว่าอ่ะรูปที่ส่งมาเป็นหลักฐานนี้นะ เทียบกับฐานข้อมูลทะเบียนรถแล้วเนี่ยเป็นของใครอะไรยังไงกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วถึงจะสามารถส่งใบสั่งไปตามบ้านของเราได้ จากที่ต้องใช้คนแล้วก็ใช้เวลานานๆใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาแทนที่ใช้ เอ ไอ ในการจับเลขทะเบียนบนป้ายทะเบียนได้อย่างแม่นยำเลยนะ แล้วก็สามารถเอาไปเทียบกับข้อมูลทะเบียนรถได้แบบหนึ่งเลนที่เป็นมอเตอร์เวย์นะ รถสามารถวิ่งผ่านเข้าไปแบบเร็วๆได้หนึ่งชั่วโมงหลายพันคันเลย ถ้าเราลองเทียบกับการจ่ายเงินแบบดั้งเดิมเนาะ กว่าจะควักเงิน กว่าจะหาเงินในกระเป๋า กว่าจะจ่ายเงินแล้วก็ถูกถามว่ารับใบเสร็จไหมคะ อันนี้คือหนึ่งนาทีก็คือผ่านไปแล้ว แต่นี้พอเป็น เอ ไอ ทุกอย่างเร็วขึ้น แล้วถ้าลองเทียบเป็นนาทีก็คือ สี่สิบ คันต่อนาทีที่เขาบอกว่าทำได้สูงสุด ส่วนถ้าทัศนวิสัยไม่ดีหมอกเยอะหรือว่าฝนตกหนักมากๆเนี่ยเขาก็บอกว่าระบบนี้เนี่ยสามารถตรวจจับตัวเลขได้แม่นยำถึง เก้าสิบแป ปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวจับภาพจากป้ายทะเบียนใช่ไหมแล้วถ้ามีคนมาสวมทะเบียนล่ะหรือว่าฝ่าด่านไปแบบขับเร็วๆเลยเนี่ยกล้องพวกนี้มันจะทำงานได้ยังไงบ้างใช่ไหมคะจริงๆแล้วระบบนี้เนี่ยเขาก็มีตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่จะเข้ามาช่วยในการยืนยันตัวเลขแล้วก็ป้ายทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะแต่ณตอนนี้ประเทศไทยของเราก็คือเพิ่งเริ่มเอาเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้เนาะก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีครบแต่ในอนาคตค่ะรถแต่ละคันก็จะได้รับตัวสติกเกอร์ที่จะเป็นเหมือนบาร์โค้ดของรถแต่ละคันเลยทุกคนถ้าผ่านตึ๊ดมันก็จะติดได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลของใครลงทะเบียนด้วยชื่อใครแล้วชื่อตรงที่เขาลงทะเบียนใน อาร์ เอฟ ไอ ดี เนี่ยมันตรงกับป้ายทะเบียนที่ใส่มาหรือเปล่าค่ะส่วนเรื่องการฝ่าความเร็วใช่ไหมคะสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็ยังมีคนที่นั่งมอนิเตอร์ใช่ไหมคะสำหรับรถที่ใช้ความเร็วเยอะๆเนี่ยจริงๆตัว เอ ไอ เขาบอกว่าเขาสามารถจับความเร็วได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างที่จ๋าบอกไปใช่ไหมคะว่าระบบยังมีคนมานั่งมอนิเตอร์อยู่ถ้ามีรถที่ใช้ความเร็วเกินหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะฝ่าเข้าไปในด่านเนี่ยก็จะมีระบบแจ้งเข้าไปที่ระบบหลังบ้านทันทีซึ่งไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องนั่งอยู่แถวด่านแล้วนะเขาอาจจะเป็นนั่งแบบเป็นศูนย์กลางที่มีจอแสดงภาพจากกล้องแทบทุกตัวในทุกด่านเลยแล้วก็นั่งอยู่คล้ายๆห้องปฏิบัติการสายลับเลยค่ะและหลังจากนั้นเขาก็จะประสานกับตำรวจทางหลวงเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะและมาถึงคำถามที่เราบอกไว้ต้นคลิปนะคะว่า เอ ไอ ที่เราว่าฉลาดแล้วก็ล้ำเนี่ยมันล้ำจริงๆหรือคิดไปเองแล้วถ้าเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเราอยู่อันดับไหนใช่ไหม Free Flow เนี่ยก็มีมานานแล้วนะคะหลายๆประเทศเขาสนใจเรื่องนี้มาแบบเกือบสิบปีแล้วซึ่งถ้าสำหรับไทยเองที่ตัวเทคโนโลยีนี้เอาเข้ามาเนี่ยจากที่ลองไป search อยู่แล้วเนี่ยก็ไปเจอ case study อันนึงของบริษัท Q-Free ที่เขาบอกว่าเขาเนี่ย implement ระบบตัวการเก็บเงินค่าผ่านทางเนี่ยในประเทศไทยแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นครั้งนี้จริงๆไหมแต่ถ้าลองเทียบจากข้อมูลต่างๆเนี่ยบอกว่าใช้ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เปิดใช้งานจริงๆแล้วสี่ด่านพอเราเทียบหลายๆอย่างเนาะก็พอจะอนุมานได้นะทุกคนว่าอ่ะน่าจะเป็นการใช้งานระบบ เอ ไอ ที่เขาบอกว่าล้ำตัวนี้นี่แหละซึ่งตอนนี้นะคะก็มีหลายๆประเทศที่ใช้เทคโนโลยีนี้แบบเดียวกับเราแต่ว่าถ้าเรามองภาพแบบรวมๆเนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยี Free Flow เนี่ยมันมีหลายเลเวลหลายระดับมากเลยหลายๆประเทศเขาก็คือมีใช้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียออสเตรเลียฝรั่งเศสจีนและก็รวมไปถึงสหรัฐอเมริกานะคะสรุปเลยนะคะระบบการเก็บเงินแบบ Free Flow เนี่ยไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่แต่ด้วยความที่ระบบ Free Flow เนี่ยมันมีหลายเลเวลหลายระดับซึ่งเทคโนโลยีที่ไทยเอาเข้ามาใช้แล้วมี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการเก็บเงินเนี่ยก็ถือว่าล้ำที่สุดนะตอนนี้และไทยเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศแรกๆนะคะที่ได้เอาเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้จริงๆค่ะ เราเรื่องทฤษฎีแล้วก็ข้อมูลของระบบ Free Flow กันไปแล้วใช่ไหมคะมาถึงเรื่องนะตอนนี้เนาะสำหรับจ๋าเองอาจารย์รู้สึกว่าคือตัวเทคโนโลยีเลยอ่ะมันดีจริงๆทุกคนแต่ปัญหาที่เกิดในความคิดจ๋าคือมันเกิดเพราะขาดการประชาสัมพันธ์ขาดการที่ข้อมูลแต่ละอย่างมันลิงก์กันเนี่ยพอมันเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยผู้ใช้งานแบบเราก็จะรู้สึกว่าไม่อยากใช้เลยไม่รู้สึกอินกับเทคโนโลยีนี้เลยแต่อยากให้ลองนึกภาพว่าเฮ้ยจากที่จ๋าลองเล่ามาทั้งหมดอะทำไมต่างประเทศถึงใช้ได้แล้วไม่มีปัญหาแต่ทำไมในไทยถึงมีปัญหาจะว่าเราต้องมาคอยจับตาดูแหละเนาะว่าต่อไปไทยจะแก้ปัญหายังไงแล้วถ้าเทคโนโลยีนี้มันทำได้จริงๆอ่ะต่อไปมันจะไม่ได้ทำแค่เรื่องของโทเวย์หรือว่ามอเตอร์เวย์ทางด่วนต่างๆแล้ว มันอาจจะใช้เทคโนโลยีนี้ในแบบเอกชน หรือว่าใน business ต่างๆ ก็ได้ ต่อไปไม้กั้นเวลาที่เราเข้าลานจอดรถไม่ต้องมีแล้ว ใครมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง อยากมาแชร์ประสบการณ์ก็ได้นะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นว่าเฮ้ยเทคโนโลยีนี้พอฟังจ๋าเล่าแล้วลองหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันดีหรือมันไม่ดียังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ